ทีมงานของเราได้มีโอกาสไปพบกับชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามกำลังดักกุ้งฝอยโดยผ้ามุ้งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดักแลที่ทำการเย็บให้เป็นช่องใช้เป็นเครื่องมือในการดักจับกุ้งฝอยและปลาเล็กให้ได้คราวละจำนวนมาก ส่งผลให้ชาวบ้านในแถบบึงกุยมีอาชีพและรายได้เสริมเป็นอย่างดี โดยชาวบ้านที่กำลังดักมุ้งบอกว่าสำหรับอุปกรณ์ที่นำมาดักปลาเล็กและกุ้งฝอยชาวบ้านเรียกว่าการดักมุ้งแล โดยการนำผ้ามุ้งมาเย็บให้เป็นเครื่องมือจับสัตว์น้ำคล้ายกับลอบ มีช่องไว้สำหรับให้กุ้งปลาเข้าไปได้สองทาง ส่วนผ้ามุ้งที่ทำการมัดติดกับหลักและขึงเป็นที่กั้นระหว่างช่อง ก็เพื่อให้ปลาซิวกุ้งฝอยผ่านหรือลอดออกไปไม่ได้ และหลงเข้าไปอยู่ในมุ้งนั่นเอง ซึ่งการดักแลจะไม่ใช้เหยื่อล่อ แต่จะให้กุ้งฝอยและก็ปลาว่ายน้ำหลงเข้าไปในอุปกรณ์ดักจับ โดยจะทำการดักทิ้งไว้แบบข้ามคืน จากนั้นก็จะออกมาสำรวจในตอนเช้าสำหรับสัตว์น้ำที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุ้งฝอยและปลาซิว หลังจากนั้นก็จะนำไปคัดแยกปลากุ้ง ก่อนนำไปจำหน่ายที่ตลาดโกสุมพิสัย มีรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในแถบนี้ เป็นภาพวิถีชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติ แหล่งน้ำในการหล่อเลี้ยงชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ